นู่นนะครับ เพื่อนซีเขาเล่นกันอยู่นู่นนะครับ เพื่อนซีเขาเล่นกัน สุดยอดนั่นนั่น เพื่อนซีเขาเล่นกันครับ ดัน นู่นหนีไปนู่นแล้ว เอาโหนี่นะครับ หนีไปไหนล่ะ หนีเข้าป่าไปแล้ว
แต่ต้นมะม่วงอะ
นี่มะม่วงข้างบ้านนะครับเต็มต้นเลยนะครับ นี่ครับ สุดยอด นู่นเสียงมาแล้วเสียงหมูมาแล้ว นู่นดันหมูมาแล้ว นู่นนู่นดันหมูมาแล้ววิ่ง หนีเข้าป่าไปแล้ว มุดเข้าป่าไปแล้ว
ออกเย็นยี่ออกกำลังกาย บริการดเนี่ยบริการดเลยเนี่ย
บริการเนี่ย
ใช่วิ่งตามตั้งแต่ฝั่งนู้นเลย มันวิ่งตั้งแต่
วันนี้อากาศดีนะครับ ตกดินนะครับ สุดยอด